เวลาปฏิบัติสังเกตใจตัวเองว่าเนี่ยใจเป็นปกติไหม ถ้ามันเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเนี่ยใจมันจะกระเพื่อมไม่ปกตินะ รู้ตัวก็แค่ละออกเอามือออกนะ เหมือนเราเอามือกวนลงไปในน้ำเนี่ยนะยิ่งกวนน้ำมันก็ยิ่งวนยิ่งกระเพื่อม ถึงเราจะพยายามหยุดน้ำให้มันหายกระเพื่อมมันก็ไม่หยุดหรอก เพียงแค่เราเอามือออก น้ำเมื่อไม่ถูกสิ่งรบกวนมันจะค่อยๆกลับสู่ความเป็นปกติเองกลับสู่ความนิ่งของน้ำเอง ใจเราก็เช่นกันนะ เจตนาเป็นตัวกรรม ยิ่งเราพยายามจะทำอะไรให้เป็นอะไร มันจะเกิดการหมุนวนแบบนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ก็เพียงแค่ละเจตนาคือละความพยายามที่จะทำอะไรให้เป็นอะไร ดำเนินทุกอย่างด้วยความเป็นปกติ นั่นเอง หากจะมีคำถามว่าเอ้าโลกขับเคลื่อนด้วยตัณหาถ้าไม่มีตัณหาเราจะใช้ชีวิตอย่างไร ก็ใช้ชีวิตด้วยใจที่เป็นปกตินั่นเอง โยมรู้สึกได้ไหมเวลาใจมันปกติกับไม่ปกติ เวลาใจที่ทำด้วยตัณหาเนี่ยมันจะกระเพื่อมนะ ด้วยความอยากอยากจะปฏิบัติก็ปฏิบัติด้วยความอยาก เดินจงกรมก็เดินด้วยความอยากนั่งสมาธิก็นั่งด้วยความอยาก อันนี้ใจมันกระเพื่อมอยู่ แต่ถ้าความปกติเป็นไงมันก็จะกลับสู่ความเป็นปกติ เดินจงกรมก็เดินด้วยใจปกติ นั่งก็นั่งด้วยใจที่ปกติทำกิจการงานต่างๆ ก็ทำด้วยใจที่เป็นปกตินั่นเอง เพราะฉะนั้นศีลจึงเป็นข้อปฏิบัติที่จะกลับสู่ความเป็นปกติ ของกายวาจาแล้วก็ของใจนั่นเอง มันคือบาทฐานที่จะคืนสู่ความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะ ทางสายกลางคือการคืนสู่ความเป็นปกติคืนสู่ความเป็นธรรมดา คืนสู่ความเป็นธรรมชาตินะ บนความพอดีนั่นเอง